สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เคลื่อนไหวไม่แคร์ดราม่า สมปองนครไธสงเคลื่อนไหวไม่แคร์ดราม่าพร้อมคำสัญญา ทิดสมปองหรือสมปองนครไธสงโผล่เคลื่อนไหวท่ามกลางกระแสดราม่าต่างๆ ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในศักยภาพ สัญญาจะใช้มันในทางที่ถูกต้อง จากกรณีที่สมปองหรือสมปองนครไธสงออกมาเปิดใจถึงประเด็นดราม่าความขัดแย้งระหว่างเจ๊ติ๋มทีวีพูที่ต่างฝ่ายก็ออกมาชี้แจงในมุมของตัวเอง ไปอย่างมีเหตุผลของตน ทั้งนี้มีบางช่วงบางตอนได้พูดเรื่องธุรกิจสีเทา โดยหนุ่มกรรชัยยังมีการถามถึงธุรกิจสีเทา ซึ่งในเรื่องนี้ทางทิดสมปองก็ออกมาเคลียร์ว่าไม่มีแน่นอน ส่วนทางบุ๋มปนัดดาเองก็มาแก้ข่าวภายหลังว่าที่พูดว่าไม่พูดดีกว่า เพราะตนไม่รู้จริงๆ เพียงแค่อ่านตามข่าวเท่านั้น และให้ไปลองถามทางฝั่งเจ๊ติ๋มทีวีพูเอง ล่าสุดทิดสมปองออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมเขียนข้อความลงในเพจ เฟซบุ๊ก สมปองนครไธสงระบุว่า ขอบคุณทุกคนทุกงานที่ยังเชื่อมั่นในตัวผม ผมก็เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองเช่นกัน และสัญญาว่าจะใช้มันในทางที่ถูกต้องครับ ทั้งนี้หลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ทางทิดสมปองยังได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของตัวเองเพิ่มเติมว่า จะลงมือทำทุกผลงานให้ดีที่สุด ขอบคุณกำลังใจจากลูกเพจที่รักนะครับ งานนี้ชาวเน็ตที่เห็นต่างก็เข้ามาให้กำลังใจ พร้อมกดไลค์โพสต์นี้รัวๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ